ทุกคนครับเรื่องของตัวเลขนะครับในเบอร์โทรศัพท์วันนี้ก็มาเปิดเผยกันนะครับว่าหลายคนบอกเอออาจารย์ครับเอาดีๆเลยในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันมีเลขใดบ้างที่วางแล้วมันสวยนะในเบอร์โทรศัพท์นะ คำตอบคือชุดหนึ่งฮะต้องเป็นเลขคู่มิตรครับมีเลขคู่มิตรนะฮะเลขคู่มิตรก็คือถ้ามีได้ดีที่สุดนั่นคือเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมาเลขสองสี่สี่สอง สามหกหกสามแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดครับเห็นไหมครับทุกคนครับอันนี้เป็นเลขที่เขาเรียกว่าเลขคู่มิตรคู่มิตรคืออะไรครับคู่มิตรก็คือ เพื่อนฝูงลูกค้าคนมาหาเราหรือแม้แต่คนรักคู่ครองอะไรก็ดีไปหมดนะครับและเป็นเลขทำที่เรียกว่าขยันในการทำมาค้าขายและทำธุรกิจนะครับนั่นคือเลขกลุ่มเลขคู่มิตรครับถือว่าช่วยกระตุ้นนะฮะดีที่สุดแต่รายละเอียดเดี๋ยวลงลึกเข้าไปอีกทีครับแต่ละชุดแต่ละชุดว่าเป็นอย่างไรแต่มาภาพรวมๆว่าถ้าใครมีเลขชุดนี้ดีห้าหนึ่งหนึ่งห้าในเบอร์โทรศัพท์นะครับหนึ่งชุดนะครับหรือสองสี่สี่สอง สามหกหกสามนะครับนะฮะแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดทีนี้แถมอีกสองตัวอีกสองชุดนะครับเป็นชุดหนึ่งก็คือเลขห้าหกหกห้าครับเรียกว่าเลขคู่ทรัพย์คู่โชคครับเป็นเลขคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับฉะนั้นหลายคนก็อยากจะได้เอาไว้เพราะว่าเลขนี้ตามตำรับคนจีนเขาบอกว่าถ้าใครมีเลขห้าหกหกห้าในเบอร์โทรศัพท์หรือรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ก็ทีอื่นๆก็ดีเนี่ยเป็นสิ่งมงคลอย่างยิ่งนะครับเป็นเลขที่กินอิ่มนอนอุ่นสบายๆนะครับและรวมถึงอันนึงคือเลขแห่งสติแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ดีมีสุขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นคือเลขห้าเก้าเก้าห้าครับเอาละทุกคนครับวันนี้เวลาหมดแล้วอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหรือสนใจอยากจะคุยกับอาจารย์เรื่องเลขโทรศัพท์อะไรก็ตามทีทักมาหาได้หรือเรื่องฮวงจุ้ยยินดีให้คำปรึกษาวันนี้เวลาหมดแล้วครับด้วยความปรารถนาดีจากกระผมอาจารย์โรจน์โรจน์เจริญหรือสินแสท่าประสงค์กดหัวใจกดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมวันนี้สวัสดีครับ